นะ เฮ้ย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  มึงเร็ว เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ ต้องการส่งเลยที่โอ้โอ้ ยเฮ้ย ไม่
เร็ว
โอ้
เอาไม่ทีดอง ลองดองเลย ไปเลยไปเลยมาเลยมาเลย มาอ่ะมาอ่ะ
กูยังมาอยู่
โอ้เขาบอกว่าโดนความเป็นน้อยอย่างนั้นน่าจะโดนไปเปล่าไม่รู้นะ
อยู่
โอ้เลือดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมมอสจากช่องมอสชบาชมข่าวนะครับก็วันนี้เราก็มากันทั้งหมดสี่คนเลยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็วันนี้เราก็ได้ชวนพี่เบส มาด้วยนะครับผม
ครับผม <coughs> เพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางกับเรานะเพราะว่าช่วงนี้ชมป่ามันก็เยอะนะ
ใช่ครับ ใช่
จริงๆนะข้าวโพดเองนะก็จะมาด้วยนะน้องมอส
ใช่
แต่ว่าเขานะมาไม่ไหวจริงๆนะ
ใช่ครับ
ส่วนน้องมอสเองก็
เริ่มหายดีแล้วนะครับผม
ก็พอเดินไหวนะ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็วันนี้เราก็จะไปส่งพ่อนะครับผม เราก็จะไปส่งวันครึ่งทางนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวแบบ มันมันน่าจะไกลนะครับผม ถ้าเราไปส่งถึงมันก็ น่าจะประมาณวันวันกว่าๆนะครับผม
ใช่ใช่ ก็เราไปส่งอ่าครึ่งทางนะก็น่าจะประมาณครึ่งวันได้นะ
น่าจะได้ครับผม
ครับผมแต่จริงๆอะเขาไม่ได้ให้เราไปส่งอะทุกคนแต่ว่าเขาเนี่ยอ่าเขาเนี่ยไม่อยากให้เราไปส่ง
ใช่
เพราะว่าเขาเองก็กลัวพวกเราได้รับอันตรายแต่ว่าอ่าน้องมอสเองผมเองก็อยากมาส่งแกครึ่งทางเหมือนกันนะกับน้องเบส
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
ก็เขานี่เขาเขาไม่กลัวเขาบอกเขามีมีดเพราะรอบก่อนที่เขาเจออ่าไม่รู้ว่าใช่คนตัดหัวหรือเปล่านะถือขวานมาเขาก็ไล่ฟันเหมือนกันนะบาดเจ็บหนักเหมือนกันนะทุกคน
ใช่
ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวเรา ก็ไปรับชมกันเลยครับผม
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในป่านะ วันนี้ถือว่าแดดยังไม่ค่อยแรงมากนะถือว่าเรามาในช่วงเช้ามันเลยยังไม่ค่อยแรงไปนะ
ใช่ ใช่
ก็ เช้าก็ไม่เช้าเกินทุกคนก็ประมาณแปดโมงเช้านะครับ แต่ว่าแดดก็ พอออกมาอ่อนๆนะ จะเป็นเยอะมาก
จักจั่นร้องเยอะมากนะ
ระหว่างทางที่เราเดินมาเราเจอพวกเออเจอจิ้งหรีดเยอะมากนะน้องมอส
ใช่
เราน่าจะได้เจอรังสองรังนะถ้าเจอเราก็จะตีพึ่งไปเลยนะครับผม
น้ำนี่เยอะมากนะครับ
ต้นไม้ใหญ่ที่ตอนนี้ มันยังเรื่องเรื่อง มันมีแบบ ร่มๆนะ
ไม่เป็นไร
อยู่ยังเป็นไงกัน ต้นไม้ใหญ่ที่หนึ่ง นั่นต้นมะค่าหรือเปล่านะเบส
ใช่เป็นข้ามหมู
ต้นมะค่าอุโมงค์วะ นี่
อืม
เหลือต้นมะค่าอุโมงค์นะมอส นี่จะเป็นต้นมะค่าอุโมงค์ ต้นต้นใหญ่นะ
แกนนี้สวยมากเลยนะพี่ดาถ้าเป็นมะขามโมงเนี่ยแกนสวยมากเลยแกนจะสีแดงนะ
ฮะ ต้นสวยนะ แต่ว่าเขาไม่นิยมให้ตัดใช่ไหมมันเป็นไม้สงวนใช่ไหม
ใช่ ใช่
เนี่ยทุกคนจับเอ่อตัดไปจะโดนจับนะ
อืม
เป็นไม้สงวนนะครับ
ถือว่าลำต้นตรงมากนะสวยเลยนะ
อืมใช่ใช่สวยนะ
อืม
นี่ถือว่ายังไม่ใหญ่มากนะ
ยังไม่ใหญ่มากนะ บนเข้าใหญ่กว่านี้ ที่ผมเคยเจอใหญ่กว่านี้
ใช่ไม่ชอบเลย
อือหือ
ที่ไปฝั่งอ่า อ่าฝั่งสีแดงหรือเปล่าจำไม่ผิดนะต้นใหญ่กว่านี้อีกแต่อันนี้ถือว่าสวยนะ
สวยถือว่าลำต้นตรงมากเลยนะสวยมากนะ
เบอเบอร์เบอร์เบอร์นะด้วย
นั่นแหละ
นี่คือนะ
看有些。
รอไก่รอไก่สีเต็มเลยนะ
โอ้มีไผ่หนามด้วย มีทั้งไผ่หนามมีทั้งไผ่ร่วงกัน
ไก่นะดูดิ
看有些。
รอยมีคนมาต่อไก่เดี๋ยวนะพิงดา
ฮะ
รอยมีคนมาต่อไก่
ไหน โอ้มีรอยตักไก่ด้วยนี่
嗯。
ถือว่าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์อย่างเนี้ย
รอยไก่สีเยอะนะแต่ไก่ป้าสีเยอะเลยนะ น่าจะมาให้กินคุยไผ่นะ และกอไผ่เนี่ยแห้งหมดแล้วนะทุกคนใบก็เริ่มแตกขึ้นมาใหม่อีกเยอะแล้วนะ
ใช่ ฝนมันตกไปเอ่อเมื่อสองสามวันก่อนนะแล้วก็เมื่อวานอีก นี่เขียวเริ่มเขียวทีแล้ว ว่าทำไมย้ายไงอ่ะ ย้ายไงอ่ะ
嗯，那两个弄晒到了。
ใบใหญ่เลยนะเออ
那那那。
ก็อีกไกลอะทุกคนแต่ว่าต้องเดินลงเขาตรงนี้ไปนะ เดินขึ้นเขานิดหน่อยแล้วก็ลงเขาไปอีก
ใช่
เราก็อ่า ถ่ายที่ดูเป็นตอนๆให้ทุกคนเคยดูที่เนี่ยเบื่อนะ อืมดีมาที่ค่ะ
อะไร
มาขึ้นค่ะ
แดดนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะพี่
อืมเริ่มร้อนมากแล้ว มีต้นมะกอกป่า
น่ะ
กำลังแตกกิ่งเลย
อ๋อต้นมะกอกป่านะครับผม
ยอดอ่อนเนี่ยกินอร่อยมากนะกินน้ำพริกบางทีเอาไปกินกับส้มตำนะ
อืม
อร่อยมากยอดอ่อน
แต่ที่เขาเอาไปตำกาส้มตำนี้ยังไม่ใช่มะกอกแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าเป็นบางต้นนะ
ใช่เป็นบางต้น
บางต้นก็หวานบางต้นก็เปรี้ยว
ใช่ใช่
แต่ที่เขาตำนี้
บางต้นมันก็ฝาดมาก
มันต้องเป็นเปรี้ยวๆนะครับ
ใช่
เปรี้ยวหวานแต่นี้มันน่าจะกินเข้าไปแล้วมันน่าจะฝาด
ใช่มันมีบางต้นนะที่กินได้เราต้องชิมก่อนที่จะไปตำส้มตำนะครับผม
ใช่
เพราะเองเดินเก่งมากนะหมอ
เดินไวมากคนหายแล้ว
ได้
เดินเดินมาเดินมา ร้อนมากเลย
ร้อนมากผมก็ไม่ได้เอาหมวกมาด้วยนะ
อืมกวาดนะมูลี
嗯，反正不要不，有什么？
ดีเริ่มเรียกใจกับหมอไป
嗯，
เราจะหาต้นไม้ร้อนๆนั่งอยู่ไปต้นไม้จ้ะ
嗯，这个人家好也从了喏，就来了我管谁？这对，
บิลลูเลย
把掏出来，啊，这个少爷呢，这掏出玩，
วาย
นั่นแหละ
嗯，
สวัสดีที่ใช้อย่างนั้นที่ผมก็บอกนะ อ่าเป็นที่ใช้นะ
掏出来也八，有我们去这个哟，
เออเออที่ที่ทำไมอะ
我把这些人你讲啥来头，我把楼楼，嗯，
นี่คือขึ้นนั่นก่อนเริ่มเริ่มเริ่มนี้เลย
嗯，嗯，
เออเอาไปให้เลย
嗯，我我我把我把在了呢，
เออเอาไป
把那这个早也同意了，
ก็โอเคทุกคน
你你们谈你们谈的。
เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหน้านะ
เดี๋ยวเราจะนั่งพักกันก่อนนะครับผม
ก็ ครับผมตอนนี้เราก็นั่งพักกันนะ แต่ค่อนข้างที่จะร้อนมาก
ใช่
ผู้ชมพระใหญ่อ่ะ
啊，从朝阳去啊，哎呦。
อ๋อ ผมบอกว่าอ่าอ่าอ่ามันใกล้ถึงอย่างนะ บอกว่าก็เหลืออีกไกลอยู่นะพระใหญ่ละพระใหญ่เราก็แปลว่าอีกไกลหน่อยนะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้ส่งอ่า จนถึงที่หมายนะเราส่งแค่ครึ่งทางนะ แกอยากมาส่ง เพราะว่าถ้าเราส่งถึงที่หมายก็ใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆนะทุกคน <coughs> เพราะอันนี้เขาพาเรามาอีกเส้นหนึ่งนะ เส้นนี้มันก็อ่ายังพอมีพวกอ่า พวกแม่น้ำลำน้ำลำน้ำนะที่จะหากินได้ง่าย ตอนที่เขามาบ้านผมเนี่ยมันใกล้ก็จริงนะแต่ว่าหากินพวกน้ำอะไรได้ยากนะ เมืองแห้งอะมันก็แห้งไปแล้วพวกน้ำนะครับผม นี่ถือว่าอ่าฝนตกมาเนี่ยใบเขียวมากเลยนะต้นไม้
这个什么菜来啊？这个什么菜来？
อืม อืมเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเอ่อฝนจะตกอีกนะฉันมาช่วยได้ก็เดี๋ยวฝนจะตกอีกนะครับผม
ก็ตอนนี้เราก็นั่งพักกันอยู่เลยนะครับผมเพราะอากาศนี่ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับผม
ค่อนข้าง ใช่
แล้วทองยันด่ะ
讲位啊，
อ๋อกำกี้
养鸡呢，人们不把那个要。
อ๋อก็เมื่อกี้ผมถามว่าเรียกไกลไหมก็เขาก็บอกว่าไกลนะครับผมพอก็บอกว่าไกลนะถ้าเดินไปถึงบ้านเขาเนี่ยเขาบอกว่าบ้านวันกว่านะครับผม
ไม่ใช่บ้านเขาน้องมอสมันเป็นอ่าที่อ่าที่เขารักษาตัวบ้านเพื่อนเขา
อ๋อ ไปแบบบ้านเพื่อนเขาใช่ไหม
ใช่ครับผมจะไปรักษากับอ่าพระอาจารย์
ใช่ครับผม
这个他也呢，我谈有啊，那一老看那一了，我谈有啊，那他他那个毛为了，
อืม
啊，他那个毛呢，个啊，这有有不有退有了，
อืม
อืม
一个谈到的，一个谈到的嘛，这有不有退有，阿妈也谈呀，
อืมได้
谈有。
ได้ก็เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับไปรักษาตัวเพราะว่า
ใช่
เอ่อคนเอ่อพระอาจารย์ที่รักษาเนี่ยเขาให้มาที่เนี่ยไม่นานนะก็ต้องกลับไปรักษาตัวนะไม่รู้ว่าจะหายขาดไม่หายขาดนะแต่อ่าที่เขาไปรักษารอบก่อนที่ก่อนจะมาหาเรานะเขาก็บอกว่ามันต้องค่อยรักษาแล้วว่าบางทีมันต้องใช้เวรใช้กรรมแบบนี้นะก็ต้องรักษาไปเรื่อยๆแล้วก็ของกินน่ะก็งดลงนะ
ใช่ ใช่ครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ถ้าเรานั่งพักเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อเลยครับผม
ตรงนี้เราก็พักผ่อนกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางต่อเลยครับทุกคน
ไปเลย
เดี๋ยวเราเดินเดินทางกันต่อเลยครับผม
ต้นน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
เขาเรียกอะเขาเรียกใช่เย่
เฮ้ยนาน
ไม่จะแข่งที่อะเวลาน้องมอส
หืมไป
ก็คือจะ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 
呃呃，这成这样，这成这样，这成这样，成这样，呃，成这样。
นั่นเหรอ เออเออรีบไปนะเพื่อได้ขวะ
我呃，不管这有的话就等。
อืม
哎呀，我们谈了啊，
เออเออ
那边那边谈啊，
เออทางนี้เยอ
没了，เออมาแล้วมาทางมึงมึงท้องโถก็อยู่มึงเท้าอยู่
เออ
มึงทางเออ
ไปเยอะ
ฮัลโหล
เออ
จ้า เอาคุณพื้นที่ พื้นที่เต็มเอาคุณเขาอ่ะ
โอ้โห
พื้นที่ผมเต็มเลย
ไปแล้วครับลุงเขาก็ไปแล้วนะ
ไปเดี๋ยวกลับกันก่อน
ไปเดี๋ยว เราเดินทางกลับไปเลยครับ
อ๋อเขาไล่เรากลับเลยนะ
ครับผม เฮ้ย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 
เฮ้ย มุดเร็ว เฮ้ยเฮ้ย
嗯嗯，哎呦，哦，刚才从来，这哟，哇，哇，哎，
เร็ว
喂喂，哦，哦，
เอาไม่ทีดอง เราดองเลยฮัลโหลฮัลโหล จ้าจ้า
เร็วเร็ว
ฟัน มาเลยมาเลย มาอ่ะมาอ่ะ
เร็วลองดิ
ขึ้นเลยนะ ไปแล้วไปแล้ว
เร็วเร็วได้ได้ มันเบอร์อะไรเชียร์
เป็นไรอยู่อะ
บ่กลัวบ่กลัว他当有有，
โอ้โห
อยู่อยู่ในพอเด้อ
有有不养吗有？
จ้ะ
โอ้เขาบอกว่าโดนควันมันหน่อยหนึ่งนะน่าจะโดนไฟเปล่าไม่รู้นะ
没有。
โอ้เลือดเลยนะทุกคน
ใช่ใช่
เดี๋ยวเชิญแจ๋
车在，车车车路在外。
โอ้ ดูตรงนี้ค่ะ โดนหน่อยหนึ่ง
有，
โดนหน่อยหนึ่ง
มาตอนไหนวะ
不要嘛了，我叫的。
ไม่รู้
เข้ามาตอนไหนอะพี่อินดาทำไมเราไม่เห็นเลยนะ
ใช่เราไม่เห็นเลยนะเหมือนมันซุ่ม
ไวมากเลยนะ
หรือว่ามันซุ่มนานแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะได้ยินเสียงเราตั้งแต่ข้างล่างแล้วก็ซุ่ม
ซุ่มมันนะ
ใช่
แต่ว่าพอน้องบอสบอกไม่กลัวนะเขาก็เอามีดไล่ฟันเต็มที่เลยนะ
โอ้น่าน่าจะเจ็บไปนะเมื่อกี้เห็นเลือดออกเต็มเลยนะ
ใช่ ใช่ เขาจะกล้ากลับเลย
ไม่ใช่บัสอ่ะ
ใช่ปะ
巴个巴个巴个他巴，
เออเขาบอกไม่กลัวนะเขาไม่กลัวเขาจะกลับ
มาถามก็คือมาถาม
ทันเหรอ
เออมาถาม
ทางนี้อ่ะ
เออ
ใช่เยอะอยู่
อืม
เออ
เยอะ
เอออยู่ถาม
ใช่ใช่ใช่
เออ
ถามอยู่สามไม่ช่องไหม
บอกไม่กลัวเลยยีซาไม่ช่องไหมไม่กลัวเลยนะเขาบอกไม่ต้องเป็นห่วงเขานะเขาให้เราเนี่ยรีบกลับไปนะไป
เออ ใช่ ใช่ไป
มด
โอ้โหเดี๋ยว
เราต้องรีบกลับ
เรา
ระวังตัวกันด้วยทุกคน
รีบออกจากป่าเลยนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวมัน
กลุ่มโจรกลุ่มนี้น่าจะมีหลายคนครับทุกคน
ใช่ใช่ โอ้โห
เพราะว่าลุงเขาเองก็ไม่กลัวนะเพราะดูแล้วลุงเขาน่าจะแข็งแข็งแกร่งกว่าโจรนะครับทุกคน
ใช่แล้วก็เขาเนี่ยโดนฟันไปโดน
อืม
แบบว่าเลือดออกแค่หน่อยเดียวนะ
อืมแต่ว่าโจรเนี่ยผมเห็นเลือดทะลักออกไปเลยนะ
แต่ว่าเราเป็นใครให้ดูเลือดเต็มๆเลยไม่ได้เพราะเราจะถูกเหลืองถูกแดงนะทุกคน
ใช่
ใช่ครับผม
ไปเรารีบไป
เดี๋ยวว่า
ไปเดี๋ยวเรา
ทุกคน
เดี๋ยวเราเดินทาง
รีบกลับกันดีกว่าครับผม
เพราะมันจะหาว่าเราเขากลับ
ออกจากป่าเลยนะ
ไปทุกคน เขาจะเป็นห่วงเรานะ โอเคทุกคนเดี๋ยวทุกคนเนี่ยต้องรีบกลับกันก่อนนะ
ครับ
ครับผมผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
ครับผม